สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ เราจะไปดู ไม้จันหอม ไม้ในตำนานเป็นไม้ ที่ ทำพระโกศพระโกศ ให้เจ้านายหรือในหลวงเรานะครับ แล้วก็ จะพาไปดูเราเคยเห็นแต่ในทีวี วันนี้เรามาเห็นของจริงแล้วนะ อ่า ผมชิงมาก่อนเพื่อนๆนะเพื่อนยังไม่ได้มาผมมาก่อน เดี๋ยวตามไปนะครับผมมีเจ้าหน้าที่พาเดินป่านะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เรามีมัคคุเทศก์ พาชมพันไม้ป่านะครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆผมหน่อย คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับนิคมเย็นใสครับ
นิคม
นิคมเย็นใส
นิคมเย็นไซนะครับ จะพาไปดู
ดูต้นไม้จันทร์หอม
จันหอม
ที่ว่าจะไปให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งหมดตัดไปเก้าต้น
ไม้ อ๋ออยู่ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ครับ
อ่า
เพราะว่า ของกษัตริย์องค์ไหนที่ว่า เสียชีวิตหรืออะไรแบบนี้สิ้นชนนะ
สวรรคต
ก็ต้องมาเอาไม้จันทร์ที่นี่ไป
อ๋อ โอ้ตัวนี้มันเป็น
ทั้งหมด
อุทยานแห่งชาติ
กุยบุรี
กุยบุรี
อันนี้ก็ศาลาของพระสังฆราช วัดบวรในกรุงเทพ
โอ้
คือ เขาก็เอาไปสามต้นเหมือนกัน ที่วัดนะนะนี้เขาก็ยก
อ๋อ อ๋อ
ยกศาลาจากวัดบวรเนี่ยเอามาให้หลังหลังเนี้ย
มามามาไว้ที่นี่เลย
มาไว้ที่นี่
โอ
เพราะว่า
้
สมเด็จพระสังฆราชเขาแกยกให้มา ตอนตอนนั้น
อ๋อ
แกยัง เพิ่งจะเส้นประชน
อ๋อท่านท่านได้ให้มา
ใช่
ก็มาไว้ที่ประจำที่กุยบุรี
มาที่นี่ประจำที่กุยบุรี
สำหรับไว้พักพิง
อ่า
นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนได้
ใช่
ตามเลยครับผม อ่าเส้นทางไปชมไม้จันหอมนะครับเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนอยากมาก็ มาที่กรมอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ระยะทาง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรมาแล้วเนี่ย สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับมาแล้วมาแล้ว
มันจะมีเส้นเล็กเส้นเส้นยาว ก็บอกได้มีเส้นเส้นสั้นเส้นเส้นยาว
อ๋อ
แต่ว่าเราเดินเส้นสั้น
เราเส้นสั้น
เพราะเส้นยาวมันก็ไกลหน่อยนึง
ใช้ใช้เวลานานแต่ไม้จัน
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ไม้ไม้จันหอมนี่อยู่ฝั่งเส้นสั้น สองเส้นทางธรรมชาติ
มีมีทั้งสองเส้นทางเลย
อ๋อมีทั้งสองเส้นทางเลย
ใช่เพราะเราต้องเดินสวนกันอยู่แล้ว
เกิดมาเราก็ยังไม่เคยเห็น เราก็อยากจะไปดู
ไม่เห็น
อันอันนี้รอยอะไรนี่
ไม่เห็น
รอยเห็น โอ้แสดงว่ากลางคืนนี่เดินได้สิ
ได้กลางคืนใช่กลางคืน มันสัตว์มันออกอยู่แล้ว
อ๋อออกอยู่แล้ว
รอยมีก็มี
มีมีก็มี
มีครับเพราะว่าเขา
ถ้าวันนี้เราโชคดีเราอาจจะเจอสัตว์ป่านะครับ อ๋อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ นะเกิดมาแล้วก็ไม่เคยเห็นนะไม้จันหอมจะเป็นยังไง เราจะเห็นกันในวันนี้แหละครับท่านผู้ชม
นี่รอยช้างครับคืน
เอา
นี่นี่
ช้างยังมีอยู่เหรอ
รอยรอย มีครับที่นี่มี
อ้าว
นี่คืนนี้นี่
โอ้มีร่องรอยช้างโอ้นี่ไงมูลช้างยังมีอยู่
มีมีเจอเจอก็มีไม่เยอะมีแค่ ตัวสองตัวอะไรแบบนี้ห้าตัว
ตัวสอง โอ้
ตรงนี้ก็เป็นต้นจันทร์เหมือนกัน ต้นจันทร์ที่ว่ายังไม่ได้เอา ตัดไปนั่นแหละใช้ว่ายืนต้นตายครับ
โอ้เขาเรียกว่าตายพายใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นไหน
นี่ครับ
โอ้นี่
เนี่ยสมมติว่ามีใน ถ้านักขึ้นไปชนก็ต้องมาเอาตัวนี้
โอ้นี่
ไปทำ
นี่ไม้จันทร์นะครับท่านผู้ชม
ไม่จัน
นะครับเพื่อนๆ
เพราะว่าเขายังสมบูรณ์มาก
ไม้จันทร์
ต้องเอาต้นที่ว่าสมบูรณ์
โอ
ต้นนี้ตันครับ
้
ต้นใหญ่
ใหญ่นะ
ตัน
นี่ยังเหลืออยู่นะ เป็นศูนย์ อะไร
แก๊กนกแก๊ก
นกแก๊กใช่ไหม ต้นเป็นๆอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ที่ยังไม่ตาย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมชี้ให้ดู
ไม้จันหอม โอ้นี่ไงรอยต้นไม้ ช้างเขากด
ช้างเขา
กดลง
เอาลงมาเพื่อกินใบ
กินใบใช่ไหม
ต้นกระชิด
โอ้เขาชอบอย่างต้นอะไรนะ
กระชิด
กระชิด เขาชอบกินใบ
เขาชอบกินใบกระชิด ที่มาเส้นนี้
โอ้มีรอยช้างอยู่
เคยไม่เคยเดินนะเส้นนี้ อย่างเงี้ยอันนี้ต้นสด
โอ้ นี่ใช่ไหมไม้จันทร์ต้นสด เห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยในต้นเนี่ย
นี่ที่ช้างเมื่อคืนนี่
เอา
ยังไม่คลิปเลย
ยังใหม่เลยเนี่ย
ครับ
ดีไม่ดีอาจจะเห็นตัวเป็นๆ
เขาเขาขึ้นไปนี่อันนี้ต้นสด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้จันหอม ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของ เจ้านายนะครับ โอ้เป็นอย่างนี้เองเหรอ นี่ไม้จันนะ เห็นนะครับทุกคนนะ ไม้จันทร์ เราจะโคตรดูใบยังไงเนี่ย ดูสิ นี่ลำต้นนะไม้สด โอ้นี่จันนะครับที่กุยบุรี ของจริงต้นเล็กนี่เป็นต้นไม้จันไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ครับต้น
ต้นเล็กมีไหม
มีไงมีครับ
เป็นลักษณะไหนต้นเล็กมันเขาจะได้เห็น ใบมัน
ตรงนี้มันลูกมันลูกมันไม่ขึ้นเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ามี
ข้างหน้ามีใช่ไหม
มีครับ
โอ้นี่ เราต้องระมัดระวังนะครับเห็นรอยมูลช้างแล้ว เห็นขี้ช้างแล้วท่านผู้ชม ไปถ้าเจอตัวเราต้อง ต้องเตรียมตัวนะครับ
อันนี้ก็ใช่ครับนี่ต้นจันทร์
ตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ นี่ไม้จันนะครับไม้จันหอม นี่ โน่น ลำต้นตรงอยู่ ต้นที่ที่เลื่อยนี่ก็ใช่ไหม ที่เป็นขอนเนี่ย
มันมันมันล้มครับใช่ครับ
โอ้นี่ก็ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยต้นเล็ก
อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชม
ต้นเล็ก
เราดูต้นไม้จันทร์
ต้นต้นเล็ก
ต้นเล็กเป็นแบบนี้นะลักษณะแบบนี้ อ่า ไม้จันทร์ต้นเล็กนะ เห็นแล้วนะครับทุกคนเนี่ยใบ ใบไม้จันทร์เป็นแบบเนี้ย ลำต้นเล็ก เป็นไม้อนุรักษ์นะครับ แบบอนุรักษ์แบบแรง กฎหมายแข็งแรง นี่คือไม้จันทร์นะครับ ต้นเล็กต้นเล็กครับ
ต้นนี้เป็นต้นมหาโพธิ์
มหาพรหม
ครับ
ต้นนี้ใช่ไหม
เนี่ย
โอ้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมหาพรหม
เขาเรียกมหาพรหมเหรอ
ครับมหาพรหมมันไม้มงคลนะมหาพรหม
ต้นมหาพรหม มหาพรหมกับไม้มงคล
ใช่
โอ้ นี่นี่นี่มีไม้จันทร์มีไม้ต้นมหาพรหม นะครับ
มหาพรหม
คนไหนจะมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติได้นะครับที่กุยบุรีอุทยานแห่งชาติกุยบุรีอำเภออำเภอกุยบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาดูไม้จันหอม ต้นแท้นะคะดั้งเดิม เป็นไม้ ยืนต้น เป็นไม้มงคล นะครับ ทรงคุณค่า อันเดียวกันที่เขาจะไปสกัดน้ำหอมไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนั้นกฤษณา
โอ้ต้นกฤษณา
นั่นกฤษณาไม้จันหอม
โอ้ผมเข้าใจว่าเป็นไม้ชนิดเดียวกันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม้จันหอมคือไม้จันหอม
อ่าไม้จันหอมคือไม้จันหอมแต่ว่าคนจะเข้าลักลอบเอาไม้ต้นแห้งๆอ่ะเอาไปทำธูป
โอ
คือ้ไปสับเศษเล็กๆไปบดทำธูปได้
โอ้ตัวนี้ใช่ไหม
เพราะเพราะอ่าเพราะมันก็หอมเหมือนกัน
หอมเหมือนกัน
แต่ว่าไอ้นั่นที่ว่าหอมนั่นมันต้นกฤษณานั่นแพง
โอ้ ตัวนั้นตัวนั้นเป็นเป็นไม้น้ำมัน
อ่ากิโลหลายหมื่นนะฮะ
โอ้ โอ้ต้องแยกแล้วนะ
นี่ด้วย
ไม้กฤษณากับไม้จันหอม
พิจารณา คนละ
คนชนิดกัน อ่าเริ่มเข้าใจแล้วทางนั้น โอ้แสดงว่าที่เขาไปปลูกไปแจกอ่ะ เป็นไม้กฤษณา
ไม่พิจารณา พิจารณา
โอ้ผมเข้าใจว่าเป็นไม้จันหอม
นี่นี่ต้น
โอ้นี่
ใหญ่นี่
เนี่ย
จันหอมนี่มันจันจันหอมคนละคนละอย่าง
จันหอมนะครับนี่นะ
ครับ
ท่านผู้ชม แบบนี้เขาเพาะเม็ดได้ไหมแบบเนี้ย
ได้ครับเม็ดมันปีมันจะออกลูก ใส่ปีที่สองปีสามปีเนี่ยมันจะออกครั้งหนึ่ง
ออกครั้งหนึ่ง
เม็ดมันคล้ายๆเม็ดยางยางนา
อ๋อมันยางนานี่
บินบินลงมาเหมือนยางนาแต่มันเม็ดเดียวนะ
อ๋อ เป็นเม็ดเดียว
เม็ดเพิ่งมันมีห่างแต่ว่ายางนามันจะสองสองแฉก
ครับ สองแฉก
อ่าแต่อันนี้มันมีเม็ดเดียวแต่ว่ามันแฉกเดียว
อยู่นี่เขาเพาะไหมอยู่นี่
เพาะเพาะครับแต่ว่าหมดไปแล้ว
เพาะเหมือนกันเขาแจกจ่ายประชาชนไหม
แต่ อาแต่ แต่ทุดทุดที่เพาะนั่นมันหมดไปแล้ว
โอ้โหเขาหรือว่าหรือว่า
เขาแจกไปแล้ว
ซื้อ
ไม่ซื้อนะให้ก็แจกครับ
แจกปลูกเผยเขาเรียกว่าไงนะขยายพืชพันธุ์
ใช่เอาไปปลูกตามพื้นที่ที่ยึด คืน
โอ
พื้น้ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยึดคืนจากของกุยบุรีที่ว่าที่ว่าชาวไร่เขาทำเกินมา
ทำเกินมา
อ่านี้ก็ยึดคืนไปยึดคืน
ไปเวียนคืนมาแล้วก็ปลูกไม้
แล้วก็ปลูกต้นไม้นี่ทดแทน
ทดแทนไว้
ครับ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการยกไปเพาะอยู่ตอนนี้ แล้วก็ไปปลูกตามตามเขต ทีนี้ก็เป็นของห้องไม้จันทร์ของ พระพี่นาง
โอ้ต้นต้นที่เขาตัดไปแล้วก็ มาหุ้มไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มาทำก็เรียกว่าทำสลาคุมหุ้มไว้
ไม่งั้น อ่าไม่งั้นมันจะก็บุบสลายหรือว่ากลัว ทิ้งหุ่นกิน มันก็หายไปหมด
อ๋อ
แต่ว่าทำข้อวันนี้มันก็อยู่กี่ปีก็อยู่เหมือนเดิม
โอ้อยู่เหมือนเดิม
อ่าอันนี้ต้นที่หนึ่ง
ต้นที่หนึ่ง
ของ ของสมเด็จของ พระพี่นางเธอ
พระพี่นางเธอใช่ไหม
อ่าหนึ่งร้อย
ผม
สี่สองปีอายุ
อายุไม้ต้นนี้
ใช่
โหอายุ เยอะเหมือนกันนะ
ร้อย นี่
มีแต่หลักร้อยเลยนะ
ครับหลักร้อย
ได้ยินเขาว่าวิธีการ วัดวัดดูอายุ
ดู ดูดูวงปีครับ
ดูวงปีใช่ไหม
อ่าแต่ว่าต้องตัดใหม่ๆ
ในใหม่เขาจะเห็นเป็นวงใช่ไหม
ถ้าตัดใหม่มันก็จะวงเป็นวงปีดำๆเล็กๆๆๆก็จะนับ
เขาก็จะนับว่ามันกี่วง
อ่ากี่วง
อ๋อ
เล็กน้อยๆปีครับ น้อยเดียว
อ๋อ
ต่อปี
ถ้าตัดใหม่ก็จะเห็นนะเป็นวงนะ
อ่าตอนใหม่จะเห็นเห็นครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นเป็นวงอยู่นะเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย นี่ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ไม่
นี่นี่ใช่ไหม
นั่นนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่นี่เป็นเส้นนี่ใช่ไหม
เส้นเนี้ยปุ๊บเนี่ยแต่ว่ามันมันจะดูยากหน่อยเพราะมัน
อ๋อ มันมัน
ของเก่า
มันมันเก่าแล้ว ถ้าใหม่ๆเนี่ย
ทำไมเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลย
ชัดเลย
โอ้ เนี่ยนะศึกษาป่าธรรมชาติไม้หอมไม้กฤษณา
อันนี้ก็เป็นประวัติของ
พระพี่นาง
คือ
โอ้พระพี่นาง
ตอน อันนี้ก่อนจะตัดก็ต้องทำพิธี
ทำพิธีบวงสรวง
ขอแม่นางไม้
โอ
ทุกค้รั้ง ก่อนจะตัด ต้องผู้ว่ามาแล้วก็
วันนั้น
ทางกรมศิลป์จากนี่ในพราหมณ์
อ๋อมีพราหมณ์
พราหมณ์จาก ในวังในพระราชวัง
จากในวัง มาจากไหนจะ
ในเนี้ยพราหมณ์องค์เนี้ย
มาทำพิธี
ที่ว่าผมมีพาดผมจุกเลยนะ
ครับครับ
เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วปุ๊บก็เนี่ยมันจะเป็นสภาพนี้
โอ้เอามาแกะสลักเป็น
แกะสลักเป็นโกพระโกศเป็นโกศ
เป็นโกศเป็นพระโกศโอ้แบบนี้เอง
แล้วเสร็จครับใส่ไม้ที่เหลือก็เอาไปทำเป็นเป็นดอกไม้จันทร์
ตอนเป็นดอกไม้จันทร์
เล็ก
ไม้มงคลก็เอามาทำแบบนี้
ๆครับ
โอ้แสดงว่าพระโกศคือพระโกศไม้จันทร์
กด ไม้จันทร์ที่ไปทำที่ในพระราชวังอะ
โอ
ของในหลว้งก็ ไม้จันทร์ทั้งหมด
ครับ
ก็ไปแกะสลัก
เห็นอยู่ผมได้เข้าไปกราบอยู่ตอนช่วงช่วง
อะไร อะไรที่ว่าเห็นไหม
ช่วงในวังอ่ะ
ที่ก็ไปซุ้มมีอะไรตอนที่เผาในหลวง
ครับ เขาเขาให้ประชาชนเข้าไปสักการะ
อ่า
ผมได้เข้าไปอยู่
เอาไม้จันทร์ที่นี่ละไป
โอ้ครับครับครับเห็นอะไรนะ
เอาไป ทั้งหมดเก้าต้น
ข้าวต้น
เก้าต้นต้นใหญ่ๆแบบนั้นแหละ
เพราะเพราะว่าเขาทำบนดกด้วยใช่ไหม
เก้าต้น เยอะอ่า
ทำโกศทำบนดก
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าของ พระพี่นางกับ สมเด็จพระสังฆราชแกไม่ได้ทำพิธีใหญ่แบบนั้นไง ก็ถึงก็เอาไปแค่สามต้น
อ๋อ สามต้นก็เพียงพอ
สามต้นมันพอไงเพราะว่าแค่เข้าไปทำพระโกศอย่างเดียว
กดอย่างเดียว
แต่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเขา
ทำทำหมดทุกอย่างเลย
เยอะ ทำทุกอย่างเลย
ทำซุ้มทำ
ใช่ทำซุ้มทำอะไรเยอะ
ทำ
เพราะว่าวันที่เอาไปก็ไปจากที่เนี้ย ตั้งหก โมงเช้า ไปถึง ช่างสิบโมงที่นครปฐมประมาณสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
วิ่ง วันหนึ่งเต็มๆเพราะว่า
วันหนึ่งถึง
คือก็ให้พวกชาวบ้านด้วย
ได้เห็นตาม
บูชาได้เห็นตามตามทาง
เห็นตามตามทาง
ครับ
จอดแวะพักไปเรื่อย
จอดแวะพักไปเรื่อย เพราะว่า
จุดอำเภอไหนผ่านก็จอด
อ่าก็เขาก็
ชม
ชมแล้วก็เขาก็ไหว้กราบไหว้กันนะ
ครับเป็นของมงคล
ใช่
นะครับ
โอ้โหเราไปเจอร้องตลอดทางนะ
อืม
พวกชาวบ้านนะนะ
ครับ ผมมานี่ผมขนลุกเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะตอนเดินเข้ามาตอนเข้ามาใหม่ๆอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่วันที่ วันที่เห็นตอนภาพที่ว่า วันตัดวันตัดทำพิธีอ่ะ
อ่า
ทางเข้าหนองมูเห็นไหมทางเข้ามา
อ๋อครับครับ
มันจะเป็นสีรุ้งผ้านี้เลยนะ
โอ้เป็นสีรุ้งเลย
ใช่เป็นสีรุ้งครอบจักรวาลแบบเป็นสีรุ้งครอบเป็นปรากฏตรง
เหมือน ปรากฏปรากฏ ทางธรรมชาติเลย
อ่า
อืม
ที่ทางเข้านะ
ครับ
พ่อนายอำเภอพงพันธ์แกถ่ายได้ รูปอ่ะ
โอ้ครับ
เขายังให้ส่งให้อุทยานดูเลย
โอ้ ครับผม เราได้เห็นไม้จันทร์เนี่ยนะเป็นไม้มงคลนะครับทุกคน มาถึงที่แล้วเห็นต้นสดด้วย นะครับ โชคดีมากเลยวันนี้ นี่ก็เป็น ต้น ต้นเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ไม้หอม เหมือนกันนะครับนี่ต้นหนึ่งสองต้น
มหาพรหม
ต้น ต้นนี้ต้นมหาพรหม
มหาพรหมน้ำนี่ลูกมัน
โอ้
ลูกมหาพรหม
เออ
กระรอกชอบกิน
ก็ลอกกินใช่ไหมต้นอ๋อนี่
กระรอกกิน เก้งก็กิน
เก้งก็กินต้นมหาพรหม
ต้นมหาพรหม
โอ้ แสดงว่าตามสวนชาวบ้านก็มีมหาพรหมนี่ต้นมหาดไหม
ไม่ใช่ครับ
ใบคล้ายมหาด
อ่าแต่ว่ามันต้นคล้ายๆต้นกระดูกคือมาคล้ายๆกัน
โอ้คล้ายๆกัน
แต่ว่ามันคนละชนิด
คนละชนิดตัวนี้ต้นมหาพรหมนะครับ
มหาพรหม
โอ้นี่ไงต้นต้นนี่ ลูกมันเก้งกิน
อ่า เก้งกินกระรอกก็กิน
เก้งกิน กระรอกกิน
กระรอกมันกินลงน้ำ
เนี่ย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  โอ้ สัตว์ป่าเป็นอาหารสัตว์ป่าไป
ใช่
พวกเก้งพวกกระรอก
เนี่ย ตัวเดียวกัน
โอ้
นกแก๊กนกเงือก
นกแก๊กนกเงือก ทางชุมพรเห็นเขาเรียกนกงากนกงากอันเดียวกันเนาะ
เดียวกันเนี่ย
โอ้นี่ร่องรอยช้างมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
ที่ดึงต้นไม้เนี่ย
หัก กินใบครับ
หักกิน กินไป
นี่
ต้นไทร
คือต้นจันทร์ต้นเล็กๆนี่ครับทั้งหมดเลยนะ
โอ้นี่ไงครับท่านผู้ชมไม้จันทร์
นี่ นี่ไม้จันทร์ที่ว่า
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมเม็ดมันลงมา
หล่นลงมานี่ก็เกิดอยู่ตรงเนี้ย
เกิด มันก็ขึ้น
ต้นจันเล็กนะครับ อันนี้เขาเอาไปขายกันได้ไหมเนี่ย
ได้ได้พูดถึงเขามาหาไปขายได้แต่ว่าไม่มีใครเข้ามาแล้ว
โอ้ไม่พูดถึงว่าที่เขาเพาะเขาเพาะขายกันมีไหม แบบเนี้ย
ไม่มีนะ
ไม่มีเนาะ
ของอุทยานเท่านั้น
ของอุทยานเท่านั้นใช่ไหม ที่ที่ถามนี่หมายถึงว่าพวกพ่อค้าเขาเขาเคยเพาะขายกันไหม
ไม่ไม่
แบบเนี้ยเดี๋ยวเอาไปปลูก
นอกจากเขาขอไปปลูก
ขอไปปลูกอย่างนั้นได้ใช่ไหมมัน
อ่าได้ได้
มันไม่มันไม่ค่อยเยอะเนาะ อ๋อ
คอยจะโตก็โห
กว่าจะตัวใช้เวลาเนาะเป็นร้อยร้อยปี
ร้อยปี
ที่ใหญ่ขนาดนั้น ที่ยืนต้นเนี่ยน่าจะหลักร้อยปีอยู่เนาะ
น่าร้อยปีขึ้น
นอนร้อยปีขึ้น ไม้จันหอม
นี่คือไม้ตะแบก
ไม้ตะแบก โอ้เห็นแล้วนะ ไม้จันหอมต้นเล็กเราก็เห็นแล้วต้นใหญ่ก็เห็นแล้วนะครับทุกคน อ่าวันนี้คุ้มค่ามากเลย โอ้ยผมใฝ่ฝันมากว่าจะมาเนี่ยได้โอกาสมาเลยเนี่ยตอนช่วงเขาตัดใหม่ๆก็เลยอยากมาดูต่อนะ
อืม
แค่จะมาดูต่อเฉยๆ <laughs> แค่ดู
เนี่ย เนี่ยอย่างนี้ก็ไป
นี่ก็ใช่ใช่ไหม
ไปยืนต้นตาลอยู่
โอ้มันมีต้นตาย ตายพายอยู่ นะครับ อันนี้ไม้จันหอมนะครับเนี่ยยืนตายพายอยู่นะครับ เราเห็นสามต้นแล้ว ที่ตายพายอยู่ ก็รอใช้ประโยชน์อยู่ต่อไปในอนาคต นะครับ สงวนไว้เยอะมันมันมีน้อย ประชาชนทั่วไปใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้เฉพาะ ราชการ
ราชวัง
ในวัง
ในพระ
ผู้เขาเรียกว่าเจ้านายผู้ใหญ่ ถ้าเป็นพระก็สมเด็จขึ้นไปครับ สมเด็จพระสังฆราช นี่ยังมีมูลช้างอยู่นะนี่ใช่ไหม
ของเก่าครับ
ของเก่าแล้วแต่ น่าจะหลายเดือนแล้วล่ะ เขายังเดินอยู่นะ เมื่อคืนนี้มีร่องรอยช้างอยู่ มีเถาวัลย์นะครับ มีเถาวัลย์ยักษ์ มีแต่เถาวัลย์ใหญ่ๆนะครับทั้ง เส้นทางธรรมชาติ วันนี้โชคดีฝนไม่ตกนะ ปกติฝนจะตกอยู่เรื่อยๆนะวันนี้ยังไม่ตก โชคดีไป แล้วก็เตรียมร่มอยู่นะ <laughs> อุปกรณ์พอเราเดินป่าบ่อยรู้ดีว่าฝนมันตกหน้านี้ มันก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ ไม้จันหอมเนี่ยชนิดแบบเนี้ยเอ่ออยู่ที่อื่นมีไหม
มี แต่ว่าภูเขตแนว ภูเขาสนามสี่ มีมีมีทั้งหมด
โอ้ภูเขาตะนาวศรีนี่มีอยู่
มีอยู่ เพชรบุรี แต่สรุปไปทางโซนใต้นี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะ
ถ้าลงไปทางชุมพรใช่ไหม
อ่าลงไปทางเขตนู้นนะ
เช่นนั้นใช่ไหม
อ่ามันยาก
อะไรดำๆมันเต่าไหม หินดำๆ เต่าไหม เป็นเต่าไหม ร่มรื่นวันนี้เรามา ชมป่า
อันนี้ก็เนี่ยราชการที่เก้า
ตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไม้หอม
อันนี้ปลูกทดแทน
ปลูกทดแทน
ไปเก้าต้น
อ๋อนี่นี่ปลูกนะ
อ่าตอนนี้ปลูกอันนี้แถว
ปลูกทดแทน
แถวปลูกทดแทนไปเก้าต้นแต่นั้นไม่ได้ปลูก
เก้าต้น ตัวนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อันนี้ไม้จัน จันหอมต้นเล็ก
ชาติ
เกิดจากธรรมชาติเกิดจากเม็ดพันธุ์เขาที่ลอยมา ต้นใหญ่ก็อยู่บนเขานะครับ กระดินกระดอนมาอันนี้คือปลูกทดแทนนะเก้าต้น
ใช่ครับ
ที่ตัดไปก็ปลูกทดแทน
ปลูกทดแทน อันนี้ก็ตอที่หนึ่ง
ต่อที่หนึ่ง
ของสมเด็จ รัชกาลที่เก้าของในหลวง
โอ้ ต่อนี้ใช่ไหมต่อไม้ไม้จันหอม
ใช่ ใช่ คือทุกทุกวันที่สิบสามก็เขาก็จะมา
ที่ ทำพิธี
ทำพิธี
อ๋อวันที่สิบสามตุลานี้ก็มาใช่ไหม
เพื่อจะ อ่าสิบสามตุลานี้นะ
อ๋อถ้าคนไหนมีโอกาสมาร่วมกิจกรรมมาเลยนะ
แล้วก็ดอก ดอก ได้ได้ดอกไม้สีเหลืองจะวางเป็นเลขเก้าข้างบนเอาดอกไม้สีเหลือง
โอ้ทำเป็นทำเป็นเลขเก้า
ใช่
หมายถึงรัชกาลที่เก้า
ใช่
ครับผมเห็นเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปหน่อยนะครับผม
ได้ได้ขึ้นมาได้ครับ
นะครับถ้าท่านทำขั้นบันไดมาดูไม้จันหอมต่อที่หนึ่ง หรือต้นที่หนึ่งต่อที่หนึ่งที่ตัดไปแล้วที่ทำพระราชพิธี ของในหลวงเรารอเก้านะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นปักหมุดเลขเก้าไว้
เดี๋ยววันที่สิบสามก็ต้องมาตอนที่สามก็ต้องมาทำใหม่
วันที่สิบสามเนี่ย โอ้มา
ก็ต้องทำพิธี
มาทำพิธี วันที่
เอาดอกไม้สีเหลืองมา
สิบสาม โอ้ วัน
สามตุลา
วันที่สามสิบสามตุลาเนี่ย
ครับ
ครับผมคนไหนมาร่วมกิจกรรมได้มานะครับ
ได้ได้
นกแก๊กนกธรรมชาติ ตรงนี้ร่มรื่นดีนะครับ
คือ คนทำพิธีคนจะเยอะมาก
โอ้มามารวมมาร่วมกิจกรรมตรงนี้
คนถึงถึงได้ใช่ใช่ถึงได้ต้องทำไม่ฟ้างไง เพราะคนเยอะ
ถ้าคนไหนมีโอกาสก็มานะครับ วันที่สิบสามตุลา ร่วมกิจกรรมที่กรมอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ ถ้าผมมีโอกาสถ้ามีเวลาก็อาจจะได้มาร่วม ถ้ามีนะเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าผมจะไป โอ้โหลูกงานลูกงานลูกงาน ลูกแก๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยอย่าเพิ่งไป
อันนี้เป็นตัวผู้
เห็นนะ ตัวผู้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยนะ โอ้นี่เห็นอะไรละ
อืม
เห็นนะครับทุกคน โอ้ อ่าไปละไปละ
เชื่อ
อันนี้รอยอะไรครับเนี่ย
รอยช้างครับ
รอยช้างเนาะ
ช้างขีด
อ๋อเขาใช้
ก็ใช้
ดินดินเป่าสิตัวเขาใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่ากันแมลง
อ๋อ อันนี้นี่ร่องรอยช้างนะ
รอยช้าง
น่าจะเป็นเมื่อคืนนี้มั้ง
เมื่อคืน
เมื่อคืน แสดงว่าเราตั้งกล้องถ่ายกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นเขาเลย
ใช่ใช่ พอไปเส้นนู้นนะคือ ช้างเขาจะมากินโป่งไงครับเส้นนู้นจะมีโป่งธรรมชาติ
โอม มีโป่งธรรมชาติอยู่
เยอะมากหลายโป่งอยู่ เพราะว่าสัตว์ทุกชนิดจะต้องไปกินโป่งที่นู่น
ที่โน่น
เช่นเออเช่น
เช่นเช่น
โพงพรม
วงพรมอ๋อที่ที่ที่
อ่า ที่แยกไปตรงนี้
แยกกันไปฝั่งนู้นที่ว่ามันยาวกว่า
ครับ ใช่ยาวกว่าแล้วมันจะมีโพง
ครับ
คือสัตว์ทุกชนิดจะต้องไปกินโพงพวกเก้งพวกกวางพวกอะไรพวกนี้เสือ
ครับผม เวลาเอ่อพี่พานักท่องเที่ยวมา เคยเจอเขาบ่อยๆไหม เจอตัวกันไหมกับช้าง
เคย เจอหนเดียว
เจอคนหนึ่ง
นักท่องเที่ยวพาพาไปเนี่ยไปนะเจอหนเขาจะลงยอดเขาเลย ลงมาแล้วก็
โอ้
พอเขาเห็นเราเขาก็หันขึ้นแต่นักท่องเที่ยวไปเห็น
โอ้เขา เขาก็หลบหลบคนเอง
อ่าตรงนี้ก็ลอยใช่ครับ
โอ้นี่ก็ใช่นะ รอยเขาควักดินขุดดิน
นกคูด ฟักทีแล้วมา
เป่า
ตัวเอง
ใส่ตัวเองไล่แมลงเคลือบตัวเองเนาะ
เขากันแมลงเทียบตัวเอง
ที่เราเห็นเขาเป่าดินฟุ้งอ่ะอ๋อที่ช่างภาพเขาถ่ายแล้วเห็นดินฟุ้งเนี่ยคือแบบนี้เอง
อ่านั่นแหละ อ่า ใช่ เขาเขากันแมลงรบกวน
กันแมลง รบกวนเขา
นั้นผมเดินมาคนเดียวถึงเจอนี่ยืน
เจออยู่นี่ใช่ไหม
ครับแต่หมอผมมาคนเดียวนะ
ครับ
ผมเดินมาคนเดียว
ไม่ดุเนาะช้างที่นี่
นอกจากมีลูก
อ๋อมีลูกจะหวงลูกใช่ไหม
อ่าลูกของลูกก็พวกพี่เลี้ยง
โอเคถ้าเห็นเราก็ต้องถอยห่างไว้
ใช่ เนี่ย
งงากงงาก เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นนะเห็นนะโอ้นี่ไงนี่ไง
เรื่องเรื่อง
โอ้ย เขาอยู่นี่เราก็ลืมไป เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเห็นแล้วนะ คุ้นมากเลยอ่ะ
อืมอืม รอบหน้าถ้ามาใหม่ก็เดินรอบใหญ่ได้นะ
ครับ
เจอผม
เรามา ก่อนที่จะไปดูช้างเราก็มาดู ไม้จันหอม ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ และต่อนนี้เราก็จะไปดูช้างต่อ
เพราะว่า เพราะว่าดูช้างก็เปิด บ่ายสามโมงไอ้สองโมง
ไปสองนะ ยังมีเวลาเหลือเฟือ เสียงนก นกแก๊ก เส้นทางมาบรรจบกันที่เราเดินตอนแรกนะครับ ตรงสามแยกเนี่ย นี่ก็เป็นทางออก คนไหนที่จะมาดู ไม้จันหอม ต้นแท้ก็ ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับผม ก็จะมี มัคคุเทศก์พาเที่ยว นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณนะครับ